สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาทำการแสดงของสัตว์ สัตว์ของเล่นของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทุกคนได้ดูเลย นี่ crocodile ไปได้หรือเปล่า crocodile ของเรา ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวให้เขาโอ้นี่ เจ้า crocodile แล้วก็ตัวถัดไปเป็น นี่ dog นี่ a dog แล้วก็จะมี dinosaur แล้วก็มีเจ้าไดโนเสาร์เป็นเพื่อนอีกด้วยทุกคน เราก็จะมีเจ้า King Kong มาแสดงให้ทุกคนได้ดูกัน ว้าว โอ้ my god ทุกคน King Kong สะบัดตูดใส่ไดโนเสาร์ไปแล้ว เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปดีกว่า iguana นี่ iguana อยู่บนโขดหิน นี่โอ้ iguana ไม่ไหวแล้ว ว้าว โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะ